ค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรผมว่าก็ก็ดีเป็นการปิดปิดท้ายเลกแรกที่
อืม
ที่สวยงามเหมือนกัน
หนึ่งสกอร์สำหรับมุ้ยรู้สึกไง
ก็ก็ดีใจพี่ เพราะว่าอีกอย่างมันผมพักจากอาการบาดเจ็บไปนานด้วยก็
อืม
ก็กลับมาแล้วทำประตูได้ก็ก็ดีใจครับ
อาการบาดเจ็บรุนแรงไหม
ก็รุนแรงไหมไม่น่าจะเป็นไรมากพี่น่าจะ
อ่าฮะ
กลับมาซ้อมพักช่วงที่พักแล้วก็กลับมาน่าจะทันซ้อมอะไร
อ่าฮะสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในวันนี้ของมุ้ยคืออะไรครับ
ก็ก็ชมเพื่อนร่วมทีมทั้งรวมทั้งโค้ชที่ที่วางเกม แล้วก็นักเตะสามารถลงไปเล่นตามตามที่โค้ชวางแท็กติกได้ทุกคนมีวินัยในเกมฟุตบอล
อ่าฮะ อ่าฮะกองเชียร์พูดอะไรถึงเขาไหม
ครับ ก็ ต้องขอบคุณอีกเหมือนเดิม เพราะว่า มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่แบบ มันสำคัญนะพี่ถ้าถ้ามันขาดไปมันมันคงแบบพวกผมคงไม่ฮึกเหิมขนาดเนี้ยแต่ถ้ามันมี มันช่วยได้เยอะมากๆที่แบบพวกผมจะลงไปในสนาม
โอเคครับผมมุ้ย